กองสลากประกาศล่าสุดจะเปลี่ยนวิธีออกรางวัลไหมหลังรางวัลที่หนึ่งออกใกล้เคียงกัน วันที่หนึ่ง พยหกสิบห้า พท หนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง พยสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรางวัลที่หนึ่งหมายเลข เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก ที่คล้ายกับงวดวันที่สิบหก ต่อคสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รางวัลที่หนึ่งหมายเลข หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก โดยเปลี่ยนเพียงหมายเลขเดียวจาก หก เป็น เก้า นั้น ล่าสุดนายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าสำนักงานสลากยังไม่มีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกรางวัลหรือเครื่องออกรางวัลแต่อย่างใดเนื่องจากวิธีการออกรางวัลในปัจจุบันมีความโปร่งใสและมีมาตรฐานในระดับสากล ไอ เอส โอ อยู่แล้ว ในส่วนของเครื่องออกรางวัลได้เลือกใช้ระบบแมนนวลซึ่งไม่สามารถคาดเดาตัวเลขล่วงหน้าได้อยู่แล้วว่าจะออกเลขอะไร ส่วนที่มีการออกรางวัลเลขใกล้เคียงกันถึงสองงวดติดก็ถือว่าเป็นไปตามหลักความน่าจะเป็นซึ่งทุกตัวเลขมีสิทธิ์ออกได้ทั้งหมด ที่สำคัญในกระบวนการออกรางวัลสำนักงานสลากมีการเชิญตัวแทนจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักวิชาการประชาชนสื่อมวลชนรวมถึงดารานักร้องบุคคลมีชื่อเสียงเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลทุกงวด ทุกครั้งก็ยืนยันได้ถึงความโปร่งใสมาโดยตลอด ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นต่อกระบวนการความโปร่งใสในการออกรางวัลต่อไป ขอบคุณภาพจากกองสลาก เรียบเรียงทีมข่าว siamnews